สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูครับ เปิดกล้องวันอาทิตย์นะครับ ดึกๆหน่อยนะครับพี่ๆครับ วันนี้เปิดกล่องมาขออนุญาตเช็คของนิดนึงนะพี่นะขออนุญาตลงคลิปให้ก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเอารายการไหนลงคลิปนะฮะ อ่ะ พอดีวันนี้ไปนั่งตลาดมานะครับ ก็ถือว่าไม่เงียบนะครับ มีแบ่งปันพระเครื่องหลวงปู่นะครับ ก็ มีมาอยู่เรื่อยๆนะครับ พี่ๆครับ อ่านี่คือหนึ่งหกแปดมหาพุทธคุณบารมีแรงครูชื่อนี้จำให้ขึ้นใจครับ รับประกันแท้ส่งแท้ส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เดี๋ยวจะมาลงกล้องให้รับชมกันนะฮะว่ามีรายการไหนบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ประมาณเก้าองค์นะครับ เป็นพระผง พระดีปีลึกปีหกสามพระผงอนาคตพระผงรายการหลักๆน่าเก็บน่าสะสมนะครับ แล้วก็นี่เลยนี่ครับ ปิดตาปลดหนี้เดี๋ยวดูรายการแรกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมีแช่น้ำมนต์หนึ่งองค์นะฮะเข้ามาใหม่สวยๆเลยคัดสวยแชมป์มาเลยนะครับองค์นี้รู้สึกว่าจะมาจากขอนแก่นนะพี่นะเออองค์นี้มาจากขอนแก่นอ่าที่สำคัญคือรับประกันแท้นะครับดูนิ้วมือติดคมชัดองค์นี้ถือว่าแช่น้ำมนต์สวยแชมป์เลยนะครับเป็นบล็อกธรรมดานะครับแต่กำไลข้อเท้าก็ติดอยู่นะติดชัดเจนนะครับดู ใต้ฐานใต้ขาขององค์พระนะครับก็จะมีเส้นสายฝนนะครับ นี่เลยเขาเรียกเส้นสายฝนละมั้งนะพี่นะเออ อ่ามาดูด้านหลังนะครับมีขอบขี้ปิ้นนะพี่นะขอบขี้ปิ้นนะครับ นี่ถ้าเป็นกรรมการนี้ก็จะไม่มีนะพี่นะมีแต่ว่าเล็กน้อยนะครับมีก็จะว่าเป็นเล็กน้อยนี่คือ แช่น้ำมนต์ถือว่าหายากแล้วนะครับหายากแล้ววันนี้ก็เจอนะที่ตลาดแต่เป็น ของไม่แท้นะครับก็โอ้โหดวงเศรษฐีเยอะเลยพี่วันนี้ยิ่งเป็นเหรียญพระพุทธเจ้าสิบชาตินะฮะด้วยกระแสของเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่นะครับมีเหนือดวงโอ้โห สามร้อยห้าร้อยขายกันสะบั้นนะพี่นะขายกันสะบั้นแต่ว่าผม ของผมก็ขายได้นะแต่ว่าลูกค้าต่อยับเลยนะครับ ของผมก็แบ่งได้ผมผมก็แบ่งปันได้ดูนิ้วมือนะครับติดคมชัด นี่กำไลข้อเท้าติดเห็นไหมครับ เห็นเส้นสายฝนไหมครับเอียงเหรียญ เอียงองค์พระนิดนึงนะพี่นะ เบอร์เบอร์ไปแล้วพี่วันนี้ แดดร้อนมากวันนี้แล้วก็ฝนฟ้าอากาศแบบว่า เดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตกนี่จะเก็บของเดี๋ยวก็ ตั้งโต๊ะใหม่แบบนี้โอ้โหเดาใจไม่ได้นะครับ เดาใจฟ้าไม่ได้จริงๆนะครับปิดตาปลดหนี้นะครับมีแบ่งปันสององค์นะครับไปเร็วๆเลยนะก็แล้วกันนะพี่นะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าโทรศัพท์บางทีผมตัดนะพี่นะถ้าอย่างได้สัก หกเจ็ด นาทีผมจะเอาเลยนะครับลงคลิปให้พี่ๆได้เลย คือถ้ามันตัดไปเฉยๆไม่ต้องตกใจนะฮะไปไม่ลามาไม่ไหวก็แล้วกันอ่ะรายการต่อไปเป็นพระผงดวงเศรษฐีปีหกสามนะครับปลุกเสกที่พระธาตุพนมพระดีปีลึกๆนะครับวันนี้ไม่เห็นค่าวันข้างหน้าคุณจะเสียดายนะครับตอนนี้ราคาก็ขยับลง อยู่ นิดนึงนะครับแล้วก็ทรงตัวแล้วนะพี่นะนี่คือ นะครับ ดวงเศรษฐีไหลขีดนะครับยันเต็มนะครับไหลขีดยันเต็มมีจีวรมีเกศานะครับตัวนี้แบ่งปันมากับพี่ชาย นะครับมาดูด้านหลังจานรวยสีทองสวยงามนะครับ ตำหนิตำแหน่งชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ขอบตัดนะครับดูขอบตัดด้านล่างนะครับด้านล่างตรงห้านาฬิกานะครับสวยงามเลยองค์นี้ถือว่าสวยแชมป์เลยไปเร็วๆก็แล้วกันนะครับติดจีวรติดเกศาพิเศษก็แล้วกันนะครับพี่ๆครับสนใจก็โทรมาได้ นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามอ่าพระผงดวงเศรษฐีนะครับไปเร็วๆเลย เดี๋ยวกลัวกลัวโทรศัพท์ตัดไม่ใช่ไรหรอกนะพี่นะ โอ้โหองค์นี้ลูกพี่ครับมวลสารแน่นๆเลยนะพี่นะมวลสารแน่นๆเลยดูเส้นเกศาติดนะพี่นะเส้นเกศาหลวงปู่ติดมานะครับ สวยงามอารามแท้แลตะลึงที่สำคัญคือรับประกันแท้ส่งแท้ส่งจริงครับพี่น้องครับ ส่งแท้ส่งจริงนะครับ ราคาสามร้อย ห้าร้อยไม่มีนะพี่นะ ราคาสามร้อย ห้าร้อยไม่มีองค์นี้เป็นไหลขีดนะครับดวงตาติดกลมคมชัดเกลียวเต็มนะครับคัดสวยมาพิเศษเลยองค์ที่สามผ่านไปไวเหมือนโกหกจัดไปต่อเลยพี่ จัดไปต่อเลยขอเฉพาะดูด้านหน้านะพี่นะตำหนิตำแหน่งชัดเจนนะครับใครอยากรู้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเอาไป ประกอบการตัดสินใจนะครับไม่ต้องเช่ากับผมก็ได้นะครับก็เช่ากับท่านอื่นก็ได้แต่ว่าถ้าเขารับประกันแท้ให้ก็ สบายใจนะครับสบายใจวันข้างหน้าจะได้ใช้พุทธคุณกันนะครับราคาขยับขึ้นแบบนี้ก็อาจจะได้ใช้พุทธคุณกันคำว่าวันข้างหน้าหรือว่าอนาคตยังไม่มีใครรู้นะครับพี่ๆครับ คำว่าวันข้างหน้าหรือว่าอนาคต ยังไม่มีใครรู้ไลจิกนะครับยันแตกนะครับดูนะฮะ สวยงามเส้นเกษาติด ดวงตาติดกลมคมชัด นะครับไปกันตุยลุยกันต่อครับ อ่าเห็นไหมครับทุกองค์บอกว่าคัดสวยมาก็แล้วกันนะพี่ทุกองค์บอกว่าคัดสวยมาให้ก็แล้วกันนะครับเป็นพระผงดวงเศรษฐีบล็อกยางนะครับอ้าว แค่นี้พอแล้วมั้งดูพอคร่าวๆก็แล้วกันนะพี่นะสนใจก็โทรมาได้นะครับ ปีหกสามพระดีปีลึกเก็บได้เก็บเลยนะฮะศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สามอ่ะมาดูรายการต่อไปเป็นเศรษฐีรวยทรัพย์นะครับหลวงปู่หนูอินนะครับกิตติสาโรนะครับ นี่วัดป่าพุทธมงคลอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกันนะพี่นะจังหวัดกาฬสินธุ์เหมือนกัน องค์นี้ นี่นะครับมาดูด้านหลัง นี่นะฮะ ก็จะเป็น เนื้อว่านร้อยแปดนะครับตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกรู้สึกว่าจะสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะพี่นะ ผมเคยลงคลิปไปแล้วนะครับเป็น เศรษฐีนะครับเป็นเศรษฐีเศรษฐีรวยทรัพย์นี่แหละครับเป็นของท่านก็จะมีเลขโค้ด run number อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะแกะให้รับชมเลยก็แล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆที่ เพิ่งเข้ามาเจอนะครับเพิ่งเข้ามาเจอ เผื่ออยากต้องการเก็บวัตถุมงคลของท่านนะครับ คือว่า รุ่นนี้ก็จะลักษณะคล้ายกัน กับพระผงดวงเศรษฐีนะครับเห็นไหมครับพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลานะครับขนาดเท่ากันเลย นะครับขนาดเท่ากันเลย นี่คือเนื้อว่านอาถรรพ์ร้อยแปดนะครับตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกอนาคตสวยงามพี่ดวงตาติดกลมคมชัด ตะกรุดทองแดงนะครับนี่เลขโค้ด run number อยู่ตรงนี้นะพี่นะ แปดเก้าหกนะครับสร้าง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเก็บได้เก็บเลยพี่ วันนี้เมนค่าวันข้างหน้าคุณจะร้องอาจารย์ไอยารู้งี้รู้งี้รู้งี้เก็บ รู้งี้เก็บอ่าก็จะประมาณนั้นเหมือนผมแต่ก่อนนะพี่นะเหมือนผมแต่ก่อนนี้ดวงเศรษฐีบอกเลยว่าสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะฮะสองร้อยห้าสิบนี่ทุกวันนี้ ได้อยู่นะพี่นะแต่ไม่แท้สองร้อยห้าสิบ สามร้อยเชื่อผมเถอะไม่มีราคานี้ไม่มีคำว่าแบ่งปันให้ไปใช้ไม่มีคำว่าแบ่งปันให้ไปใช้พุทธคุณนะครับถึงจะสนิทกันแค่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าสามร้อย ห้าร้อยไม่มีในโลกนะพี่นะมีอยู่แต่ไม่แท้นะครับอ่าไม่ใช่บอกว่าสำหรับพี่แบ่งให้สามร้อย ห้าร้อย อย่าไปเชื่อพี่เชื่อผมเถอะดูตำหนิตำแหน่งดูตำหนิตำแหน่งเอานะครับหรือไม่งั้นก็โทรมาหาผมได้นะครับศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สาม พูดแบบนี้มันผิดใจใครก็ขอกราบประทานอภัยด้วยก็แล้วกันนะครับมันผิดใจใครแต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำและก็เคารพทุกการตัดสินใจนะครับพี่ๆครับดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งอ่ะ มารายการต่อไปมาแล้วหมด